สวัสดีครับวันนี้วันจันทร์ที่ 16 มกราคมนะครับทางสวนได้ทำการตัด เตรียมท่อนพันธุ์นะครับ ตัดเตรียมต้นพันธุ์นะครับ เราจัดส่งให้กับคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับติดต่อทางสวนเข้ามานะครับอยากได้ท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลนะครับไปลงปลูกนะครับ ชุดนี้นะครับตัดจากแปลงต้นพันธุ์ของทางสวนนะครับ ต้นค่อนข้างจะ สวยนะครับอวบ นะครับทางสวนจะปล่อยให้เขาได้อายุนะครับ แล้วก็ ตัดจัดส่งเป็นท่อนพันธุ์ให้กับพี่ๆนะครับ ใบค่อนข้างสวยนะครับ ถ้า พี่ๆนำไปปลูกเป็นแปลงตัดใบนะครับก็ประมาณ 2-3 เดือนก็สามารถที่จะ ตัดใบได้แล้วนะครับ นะครับแล้วก็ทางสวนก็ทำการตัด นะครับสับท่อนนะครับ เตรียมจัดส่ง นะครับ นะครับความยาวนะครับเราจะตัดอยู่ที่ประมาณ 12-17 เซนนะครับเป็นมาตรฐานของทางสวนนะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ท่อนอวบๆเลย
ตาเขา
ตาสวยมาก จังหวัดอิสราเอลชุดนี้นะครับจะจัดส่งให้กับคุณพี่ที่ตำบลท่าผา อำเภอบ้านโป่งนะครับจังหวัดราชบุรีนะครับ หากพี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจสวนธนภัทรสกลนคร นะครับหรือจะโทรศัพท์มาหมายเลข 0910515839 add LINE นะครับตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลย ทางสวนก็ยังมี ต้นพันธุ์สวยๆนะครับอวบๆ นะครับ พอที่จะมีแบ่งให้กับพี่ๆอยู่นะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่จะติดตามทางสวนติดตามได้ทางช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ทางสวนก็มีข้อมูลข่าวสารอัปเดตความเคลื่อนไหวอยู่ตลอด พี่ๆเพื่อนๆสามารถกดติดตามกดแชร์และกดถูกใจด้วยนะครับ